สวัสดีค่ะ พบกับ Ford by บุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพาเจ้าบิ๊กใหญ่คันนี้เลยมาโชว์ตัว แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของบุ้งก่อนนะคะอ่ะรุ่นนี้นะ แค่เห็นโช้คเราก็รู้แล้วว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นไหนนะ คันนี้เป็น RAPTOR Diesel เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงม้าถึง สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว คันนี้เป็นตัว bi-turbo นะ คุณลูกค้าเป็นเทอร์โบคู่นั่นเองค่ะ คันนี้ทำการยก แปด นิ้วกันเลยทีเดียวคุณลูกค้าเดี๋ยวจะมามาพาชมนะว่า อุปกรณ์ตกแต่งของเขาอะค่ะ แล้วก็ภายในรถอะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์เดิมๆของเขายังมีอยู่หรือเปล่านะ พามาดูเลยคันนี้นะ เราไม่ได้ทำการเปลี่ยน front กระจังหน้าแต่อย่างใด เพราะว่าชุด RAPTOR front กระจังหน้าของเขามาเป็น front แบบนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้ ก็คือจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งยังสามารถใช้งานอยู่ได้นั่นเองคุณลูกค้าก็คือถ้าเป็นตัว RAPTOR กล้องเขาจะอยู่ทางด้านบนนะคะ ก็คือตัวนี้จะมีตัวเซ็นเซอร์ด้วย เราเปลี่ยนชุดกันชนหน้าที่เป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะคะ แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์ก็ยังมีอยู่เช่นเดิมนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออตัวกันชนหน้าแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ยังมีอยู่แล้วก็ตัวเรดาร์ค่ะ ก็คือเราจะเอามาไว้ตัวที่ตัวกันชนนะคะ มันยังทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าเพราะว่าคันนี้ระบบความปลอดภัยของเขาก็ยังมีมาเช่นเดิมนะ ไหนจะมีตัว Adaptive Cruise Control นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ตัว Stop and Go นะคะ จนถึงจุด หยุดนิ่งนั่นเองค่ะ เตือนให้อยู่กลางเลน เตือนให้ออกนอกเลนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัว Blind Spot ด้วยนะ ติดตั้งสกู๊ปเพิ่มเติมด้วยนะคะ เป็นสกู๊ปฝากระโปรงทรงฟิตนั่นเองค่ะ คุณลูกค้าทำสีเดียวกับตัวรถตัดขอบด้วยสีดำด้านนั่นเองทำให้แบบว่ารถดูหล่อแล้วก็ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี คุณลูกค้าเห็นที่เป็นเป็นลูกแก้วไหม พอเป็นลูกแก้วตัวนี้ค่ะ มันจะเขียนว่าพอเวลาสตาร์ทรถปุ๊บไฟมันจะขึ้นลง แล้วก็ออกซ้ายขวาเพื่อหาเรดาร์นะคะ กับรถคันที่สวนมาแล้วก็ดูตำแหน่งไฟอะค่ะว่า ไฟเขาจะอยู่ได้ประมาณไหนอะไรเงี้ย แล้วจะมีไฟดวงเล็กๆ ดวงนี้นะคะ นี่ไฟดวงเล็กๆตัวนี้นะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราหักพวงมาลัยไปทางขวา ไฟด้านขวาจะติด ถ้าเราหักพวงมาลัยไปทางซ้าย ไฟด้านซ้ายจะติดเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการ มองเห็นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ไฟ C-Clamp นะคะ ที่กลางวันติดว่าสวยแล้วเป็นตัว C นะคะ กลางคืนก็คือจะเพิ่มทัศนวิสัย ก็คือเขาไฟเขาจะกระจายออกด้านข้างนิดนึงนะคะทำให้เห็นข้างทางมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนะใส่ครอบไฟหน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คันนี้นะที่พิเศษเลยติดตั้งวินไฟฟ้าด้วย นะคะเป็นวินไฟฟ้านะคุณลูกค้าเออแล้วก็ด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นอิสระปีกนกคู่นั่นเองคุณลูกค้าอะ โช้คป๊อกนะคะ เรายังอยู่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าตัวนี้เราทำการทำช่วงล่างใหม่เลยนะคุณลูกค้า แข็งกันกระแทกด้านล่างก็ยังมีอยู่เนาะ คันนี้เราต้องต่อคอม้าเพิ่มขึ้นไปเหมือนเราต่อคานเพิ่มขึ้นนะคะคุณลูกค้า เพื่อให้มันยกได้สูงถึง แปด นิ้วเลย แต่ว่าอันนี้แจ้งก่อนหล่อได้อย่างเดียว อันนี้พูดจริงๆนะ หล่อได้อย่างเดียวจริงๆนะ ไม่สามารถขับได้เร็วเลยนะ ลูกค้าเอาไปลุยป่าออฟโรดอะไรเงี้ยได้แน่นอนนะคะ แล้วมาดูตัวล้อกันนะอ่านี่ด้านข้างก็จะมีซุ้มล้อด้วยนะคะ ตัวนี้มันติดตั้งมาแล้วจากโรงงานเพราะชุด Raptor เขามีอยู่แล้ว ตัวล้อนะคะ เป็นล้อขนาดขอบ ยี่สิบสอง กันเลยทีเดียวนะ คุณลูกค้าสเปคคือ สามสิบเจ็ดคูณสิบสามจุดห้า นะ ขอบ ยี่สิบสอง มาด้วยออฟลบ สี่สิบสี่ นะ คุณลูกค้า คันนี้เราไม่ได้ทำการเปลี่ยนปีกนกแต่อย่างใดนะ เพราะว่าโช้คป๊อกก็ดีอยู่แล้ว เราต่อแค่ตัวคานเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อทำการยกรถขึ้นให้มันสูงมากยิ่งขึ้น นั่นเองค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ ก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็มีตัว blind spot คือเตือนมุมอับทางด้านกระจกนั่นเอง เวลาที่รถที่เขาจะแซงมาค่ะ มันจะมีไฟขึ้นให้คุณลูกค้าด้วยนะ แล้วก็ใส่เบ้ารองมือจับเพื่อป้องกัน รอยเล็บและรอยแหวนนั่นเอง เดี๋ยวพาดูด้านในนิดนึงละกัน ด้านในของตัว Raptor นะคะ จะเป็นไฟหน้าที่สามารถเปิด สูงต่ำได้เองอัตโนมัตินั่นเองคุณลูกค้านะคะ แล้วด้านในของเขานะคะ พวงมาลัยก็จะมีตัว center นะคะ ที่เป็นขีดสีส้มๆแบบนี้ พวงมาลัยจะต่างกับรุ่นอื่นๆของเขานั่นเองนะ รุ่นอื่นๆของ Ford นั่นเอง หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวแล้วก็หน้าจอกลางนะคะ หน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วเช่นเดียวกันสามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ ถ้าเป็น Raptor จะมี Paddle Shift ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ มีตรวจวัดลมยางด้วยเห็นไหมหน้าจอ สิบสอง นิ้วคือแบบว่า ออปชั่นดีเวอร์นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็ตัวนี้เชื่อมต่อ Ford Pass เช็คตำแหน่งรถสตาร์ทรถผ่านมือถือนะคะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานั่นเองค่ะ แล้วก็ ตัว Wireless Charge นะคะ แล้วก็ที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นั่นเองอ่ะตัวนี้นะสามารถถอยจอดเทียบข้างก็ได้นะคะ ถอยจอดเข้าซองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีตัว Drive Mode ด้วย นะคะอ่ะจะมี สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล แล้วก็ สี่ เอ สี่ เอ คือการทำงานอัตโนมัติ เดี๋ยวขออนุญาตหมุนให้ดูนิดนึงอ่ะดูตัวหน้าจอเนาะ เพราะว่าจะดูโหมดการขับขี่ จะมีโหมดปกติค่ะ โหมดปกติแล้วเนาะ อ่ะ โหมดสปอร์ตค่ะ ซึ่งต่างถนนลื่นค่ะ ร่องโคลนนะคะ โหมดทรายค่ะ โหมดบ้าห้านั่นเอง ไต่โขดหินนั่นเองค่ะ โหมดของเขานะคะเดี๋ยวนะเลือกใช้ได้แบบว่าตามไอ้นี้เลยนะคะ นะโหมดทรายค่ะ โหมดร่องโคลนร่องค่ะ โหมดถนนลื่นค่ะ โหมดสปอร์ตค่ะ นะคะ แล้วก็โหมดปกตินั่นเองนะคะ ที่ หายไปคือโหมดประหยัดนั่นเองค่ะนะคุณลูกค้าและนี่คือคือตัว Adaptive Cruise Control ก็คือกดการใช้งานนะคะ มันจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนั่นเองค่ะ มันจะเป็นรูปขีดๆนะคะ แล้วก็คือสามารถนี่ที่ตัวเตือนออกนอกเลนนี่ช่วยรักษา ช่องทางได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือถ้าคุณลูกค้าคนไหนไม่ชอบอะค่ะ สามารถกดปิดได้ แต่ว่าเวลาที่สตาร์ทรถทุกครั้งจะขึ้นทุกครั้งนะคะตัวเบาะค่ะ เบาะก็จะเป็น Alcantara นะคะเดี๋ยวไปเรียก Alcantara แล้วกัน เรียกเป็นเบาะหนังนะคะ กับหนังกลับแล้วก็เบาะจะอุ้มตัวคนขับมากยิ่งขึ้นเพราะเบาะเหมือนแบบว่ารถแข่งเลยนะ ตัดด้วยสีส้มแบบนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะเออเราก็คันนี้นะคะ เราจะมีเราทำการเปลี่ยนบันไดข้าง ซึ่งเป็นบันไดข้างของตัว Hamer นั่นเองมาพร้อมกับตัวป้องกันการลื่น แล้วก็ตัวนี้จริงๆ เวลาถ้าจะขึ้นก็ต้องปีนนิดนึงนะคุณลูกค้าต้องใช้วิธีการเรียกง่ายๆ คือวิธีการปีนดีกว่านะอ่ะคันนี้ทำการติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วติดคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้ว ทางด้านหลังตัวนี้คันนี้จะเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว Raptor ค่ะ จะมีตัววัดลิงก์เพิ่มความ นิ่มนวลในการขับขี่ด้วยนะคะ เพื่อนั่งหลังแล้วจะไม่โยนนะ ทางตัว roll bar นะคะ จะเป็นตัว roll bar แบบใหม่ของค่าย Hamer นั่นเองค่ะทางด้านบนเขาจะมีไฟด้วยนะคุณลูกค้า จริงๆเหมือนไฟสปอตไลท์อะค่ะขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันนะคะ เพราะว่า เอ่อแบตจะหมดเนาะอ่ะจะมีไฟ ที่กระบะท้ายด้วยไฟเบรกพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็จะมีไฟเบรกของเดิมก็อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัว ฝาท้ายผ่อนแรง เพราะอย่างเงี้ยถ้าไม่มีฝาท้ายผ่อนแรงคือน่าจะยกกันไม่ไหวแน่นอนนะคะ ตัวนี้มีฝาท้ายผ่อนแรงด้วย ถ้าสมมุติว่าล็อกรถอะค่ะ ถ้าเป็นรุ่น Raptor นะคะ ล็อกรถปุ๊บฝาท้ายก็จะล็อกเอง ถ้าสูงขนาดนี้ไม่มีใครสามารถขึ้นปีนนั่งได้แน่นอนนะ เราใส่ฝาครอบท้ายนะคะ ซึ่งเป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันหินกระเด็นนะคะ คุณลูกค้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ใต้โลโก้ แล้วตัวโลโก้ของเขาจะเป็นโลโก้สีดำนะคุณลูกค้าใส่อะคริลิกคำว่า Ranger มาทำการเปลี่ยนกันชนท้ายนะคะ ซึ่งเป็นกันชนท้ายเหล็กของค่าย Hamer เช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมกับตัว บอล นะคะ ห่วงลากจูงแล้วก็ปากนกแก้ว ซึ่งติดตั้งมาแล้วตัวนี้คันนี้ลูกค้าเอาไปใช้งานได้จริงๆ ลากรถลากเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดนะคะ มาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงด้วยนะคะ ซึ่งแบบตัวใหญ่มากๆเลย อันนี้เอาไว้ใช้งานได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูช่วงล่างนิดนึง ทางด้านล่าง เราไม่ใช่เสริมแค่ข้างหน้านะคุณลูกค้าเราก็ต้องเสริมข้างหลังด้วยนะ เพราะให้แบบว่ารถมันเท่ากันนั่นเองค่ะ แล้วโช้คฟ็อกก็คือมันยังใช้งานได้อยู่เหมือนเดิม แล้วก็อย่างตัววัดลิงก์อย่างที่บอกเป็นตัวคันคานแบบนี้ค่ะนะคะนี่คันที่ใหญ่บึกบึนมากๆ ไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้ายที่เป็น Full แอล อี ดี นะคุณลูกค้าพร้อมกับตัว Blind Spot ตัวนี้นะคะ ก็คือถ้าคุณสมมุติว่าคุณลูกค้าถอยออกจากร้านกาแฟโดยที่ไม่เห็นรถนะ เขาจะเบรกให้เองอัตโนมัตินั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างอ่ะเดือนเนี่ยสูงไหมสูงมากนะ <laughs> ให้ดูหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เป็น RAPTOR แบบนี้นะคะอ่าแล้วก็คุณลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจรถยนต์ Ford นะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่อยากแต่งแบบไหนเพียงโทรหาบุ้งค่ะ ศูนย์ หก สาม สอง สาม เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะกับ RAPTOR ยก แปด คันนี้เลยค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ